สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าชูช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับประกาศรับซื้อเหรียญ นะครับ ในราคาเริ่มต้นเหรียญละห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับเนาะซื้อเหรียญกาผ่านการใจนะครับผ่านการใจนะครับเนาะ อ่าเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทขึ้นไปถึง หนึ่งพัน บาทนะครับตามสภาพนั่นก็คือเหรียญที่ท่านหันนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญ สองบาทนั่นเองนะครับเนาะเหรียญสองบาทนะครับ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เป็นปีสุดท้ายของการผลิตนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับเนาะข้อมูลของเหรียญนี่นะครับเนาะ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปนะครับแบบพระเศียรใหญ่นะครับเนาะพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ พิงพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายมือของเรานะครับแล้วก็มีข้อความ อยู่ทางด้านซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ข้อความรัชกาลที่เก้าอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเนาะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นเนื้อที่เปลี่ยนจากสีเงินมานะครับคือเนื้อนี่เปลี่ยนเป็นเนื้ออลูมิเนียมบอนนะครับเนาะอลูมิเนียมบอนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตรงกลางเหรียญนะครับซึ่งเป็นพระบรมมหาบรรพตนะครับของวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับเนาะ อ่า พระบรมมหาบรรพตของวัดสระเกศนะครับ ส่วนมุมด้านซ้ายบนคำว่าประเทศไทยนะครับมีข้อความคำว่าประเทศไทยแล้วก็มุมขวาบนเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเนาะแล้วก็ ชนิดราคาหน้าเหรียญก็อยู่ด้านล่างนะครับสองบาทนะครับเนาะเป็น สีแบบนี้นะครับอ่า ที่ท่านหลายคนหลายอย่างหันอาจจะเป็นเหรียญที่มีสีเงินสีอย่างที่ประกาศตามซื้อกันนะครับแต่ผู้นานั่นนะครับบ่ได้ไปเอาแบบสีเงินละเอาสีนี้แหละครับเนาะอ่าเดี๋ยวมีจุดสังเกตให้ดูนะครับ สำหรับข้อมูลของเหรียญนี้นะครับซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้ามิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัม จำนวนการผลิตทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่นเหรียญด้วยกันนะครับ อ่าสองร้อย อ่าสองร้อยห้าสิบสองล้านนะครับแปดแสนห้าหมื่นเหรียญด้วยกันนะครับก็ผลิตนักนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับเนาะก็ อ่าผู้นาน ไป จับจ่ายใช้สอยตามตลาดก็ยังได้ถอดมาบางเหรียญก็ยังสวยๆงามๆอยู่นะครับเนาะ นะสวยๆงามๆอยู่ก็มีนะครับเนาะก็บางผู้บางคนก็ได้เก็บไว้นะครับเนาะเก็บไว้สะสมไว้นะครับเนาะแต่อาจจะบ่ได้สังเกตนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับปกติเนี่ยที่ว่ามันมีราคาห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเนาะแต่เหรียญปกติปูนานบ่ได้ฮับเนอะอย่างที่ภาพนี้ยังบ่ฮับซื้อนะครับยังบ่ฮับซื้อนะครับเนาะยังบ่ได้ฮับซื้อนะครับเอาเฮาไปพอเหรียญที่ปูนานจะประกาศฮับซื้อกันเลยเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเป็นแบบไหนนะครับ เห็นหรือยังครับว่าทางด้านหน้าด้านหลังนะครับท่านสังเกตเห็นตรงไหนครับเนาะสังเกตนะครับแค่ด้านหน้าด้านหลังนะครับเนาะ แค่ด้านหน้าหนึ่งจุดข้างหลังหนึ่งจุดนะครับเนาะอ่า ราคาขั้นต่ำรับซื้อตั้งแต่ห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทเหรียญผ่านกันใจนะครับเนาะเหรียญนะครับเป็นสภาพไหนนะครับท่านไม่ต้องไปคัดไปถูมันเนอะ นะครับถ้าเหรียญมีห้อยหรือว่ามีการซึกหลอนะครับก็จะราคาก็จะลดลงเนาะหรืออาจจะบ่มีราคาเลยก็ได้นะครับ อ่าเพราะว่า เหรียญผ่านการใจนั่นนะครับจะเน้นอยู่ที่ความคมชัดนะครับเนาะถึงมันจะดำมีสนิมยังก็ปล่อยนะครับตามธรรมชาติเลยนะครับเนาะมันต้องไปคัดไปอย่างนะครับเนาะ เอาละครับเนาะจุดสังเกตผู้นานฮือดูเลยจุดสังเกตเป็นแบบไหนนะครับอ่าไปดูความแตกต่างนะครับนี่ความเปรียบเทียบนะครับ เอาเหรียญแรกกันเลยที่ผู้นานย่อลงมาอันน้อยๆนะครับเนาะอยู่ทางด้านด้านซ้ายมือนะครับเนาะสังเกตตรงจุดไข่ปลารอบวงเหรียญนะครับเนาะ อ่าจุดไข่ปลาเป็นจุดๆอยู่วงในเนี่ยนะครับจะมีช่องว่างห่างจากขอบของเหรียญนะครับสังเกตดูนะครับอ่า แล้วก็เหรียญทางด้านขวามือนะครับที่ปุนาขยายขึ้นมาใหญ่หน่อยนี่นะครับสังเกตจุดไข่ปลานะครับจะติดชิดกับขอบของเหรียญเลยนะครับ นะครับเนาะนี่คือจุดที่สังเกตนะครับด้านหน้านะครับดูแค่จุดไข่ปลาอย่างเดียวนะครับเนาะถ้ามีติดชิดขอบแบบนี้นะครับส่งรูปภาพมา ประเมินราคาสอบถามกับผู้นั้นได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้ได้นะครับเนาะก็มาประเมินราคากันก่อนอู้กันก่อนนะครับเนาะบ่มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างสักอย่างนะครับเนาะอ่าประเมินราคาฟรีสอบถามได้ฟรีนะครับ เราไปดูตัวด้านหลังกันนะครับเนาะด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยครับจุดสังเกตนั่นคือจุดไข่ปลารอบวงเหมือนกันนะครับจะติดชิดขอบนะครับเนาะที่มีราคารับซื้อนะครับ อ่านะครับเนาะถ้าใครมีตามที่ผู้นานประกาศรับซื้อทั้งด้านหน้าด้านหลังคือจุดไข่ปลาติดชิดขอบของเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ส่งภาพมาประเมินราคากับผู้นานได้นะครับเนาะ นะครับผู้นานรับซื้อกันตามตั้งแต่ห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะ อ่าสังเกตนะครับเพราะเขาจับจ่ายใจสอยใกล้เก็บไว้ก็เขาบ่ได้สังเกตก็มีนะครับเนาะเขาบ่ได้สังเกต ลองไปดูเขาเหรียญของท่านตามกระปุกยังได้นะครับเนาะอาจมีราคาหรือมีหลายๆเหรียญด้วยก็ได้นะครับ ส่งมาตาม ไอ ดี ใดนี่ก็ได้นะครับเนาะ ไอ ดี ไลน์นี่ของปู่หนานนะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับเขียนว่าหนานสองศูนย์นะครับเนาะ ไอ ดี ไลน์นี่ถ้าปู่หนานได้เข้าไปดูไปอย่างที่ท่านส่งมาแล้วมันจ้ามันอย่างไปก็ต้องขออภัยตัวนะครับเพราะว่ามันนักตัวเนาะถ้าหากเป็นเหรียญที่ อ่าปู่หนานบ่ได้ประกาศรับซื้อที่ท่านส่งมานะครับเนาะปู่หนานดูเข้าไปดูแล้วหรือว่าทางท่านอาจารย์เข้าไปดูถ้าหากว่ายังบ่ตรงตามที่ประกาศนะครับ หรือว่าเข้าไปดูแล้วบ่ตอบนะครับก็ต้องขออภัยตัวนะครับเนาะเพราะมันนักต้องพยายามที่จะตอบนะครับเนาะพอถ้ามีเวลาปู่หนานจะเข้าไปตอบ นะครับเนาะถ้า มีเวลาพอจะเข้าไปตอบเกี่ยวกับราคาเหรียญที่ท่านสอบถามเข้ามาเนาะแต่จะขอดูหลักๆกับเหรียญที่ประกาศรับซื้อก่อนนะครับ เอาละครับเนาะสังเกตเห็นกันแล้วนะครับเนาะจุดสังเกตเหรียญสองบาทชนิดนี้นะครับเนื้อสีทองเหลืองนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบทางด้านหน้าด้านหลังนะครับจะไปลืมจุดไข่ปลาติดชิดขอบเลยนะครับหน้า นะครับเนาะจะไปลืมนะครับเนาะเอาละครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเนาะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยตัวนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ปู่หนานต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ